โอเค สวัสดีครับ ไม่ได้กลับมาเปิดกล่องนานเลย ที่จริงก็เปิดอยู่ตลอดนะ แต่ว่าแค่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลย เพราะว่าแบบเปิดตามร้านหน้า หน้าร้านไปเลย วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด Magic the Gathering นี้ครับ เป็นชุดเอ่อ Universe Beyond นะครับ ก็คือเป็นการ collab ทางของ Assassin's Creed นะครับ ก็คือเป็นแฟนอะเรา เล่นเกมอะก็เลยแบบอยากลองเปิดดูหาตัวที่อยากเล่น เพราะช่วงนี้แบบกลับมาติด Magic มากๆเลยเล่น แล้วทีนี้เนี่ยมันมีตัวที่อยากได้อยู่จะเอาไปเล่นใน deck นะครับ อันนี้มาอันนี้ตัวที่ผมชอบเฉยๆนะเอามาเสริมดวงเป็น Absolute Zero เนาะเป็นการ์ดยูกิ ไฮเกะโห ดูซองดิสวยมากเลยนะ ที่จริงแบบ เฮ้ย มันสวยมากๆ โอเค ซองแรกเลยดีกว่า ไม่ชอบอัดคลิปนานด้วยแบบกะจะมาเปิดสนุกสนุกอยู่แล้ว อืม แกะยากว่ะ กรรไกรก็ได้ ซองนึงเนี่ยจะมีการ์ดสิบใบนะ แต่จะเป็น all foil เฮ้ย ใบแรก Assassin In In Initiate ปะ Init อ่ะ ผมไม่แน่ใจหรอก ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ดีขนาด เจ้าจุนหรือเฉาจุนนะ อันนี้เป็นของประเทศอะไร เป็นจีนเหรอ ไอมันเป็นมี Assassin's Creed ไอภาค Chronicle ที่มันไปจีนวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อุ้ย อันนี้นะครับ ใครๆก็รู้จักกันถ้าเล่น Assassin's Creed เนาะ ท่อฟางในตำนานโดดจากตึกสูงไม่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะ แต่ตกมาไม่เป็นอะไรเลย อุ้ย มาแล้ว การ์ดแบบ borderless ไหม น่าจะเป็น borderless เนาะ จะเป็น Roshan Hidden Magister ตัวไหนอะภาคไหนอะอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าภาคไหน โอ้ H foil อันนี้ก็ไม่ อุ้ย ดู Forward Land ดิ Forward Land เป็น เป็นน่าจะเป็นภาค อันนี้ไม่ใช่ภาค อันนี้น่าจะเป็นของภาคไอภาค ภาคล่าสุดไอภาคอะไรแล้ววะ Assassin's Creed Unit ไม่ใช่ Unity ไอภาคล่าสุดผมไม่ได้เล่นอะแต่ว่าไม่น่าจะใช่ภาค แต่มันมีพีระมิดข้างหลังนะ อาจจะเป็นภาค Origin แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นภาค Origin แหละ Crystal Skull Isu Spyglass โอ้การ์ด reprint นะครับ Assassin Trophy เนาะ การ์ดยอดฮิต อุ้ย Cleopatra Mythic Extended Art Foil โอ้โคตรสวย โอ้ แล้วก็ Edge Foil Crystal Skull Spyglass ผมไว้ที่เดียวนะ แล้วก็โทเค็นโทโหโทเค็นอย่างเท่อะดูดิ แบบ Assassin กระโดดเหรอ Cleopatra Exile Pharaoh ปึ๊บ โอ้ Go for the throat นะครับ การ์ดจาก Standard โคตรเก่ง อ่า ใส่ไว้ตรงนี้ Chain Assassination นะครับ Phantom Blade ปุ๊บ แล้วก็เป็น Lydia Frey ตัวจากภาคไหนอะไอภาคไอนี้หรือเปล่า ภาคไอ Syndicate ผมไม่แน่ใจไหมไอตัวคู่ของเจคอบอะไอภาค Syndicate มั้ง น่าจะใช่แหละ Terminate โอ้เยี่ยไหม เอ็ดฟอยอุ้ย land โหสวยมากเลย น่าจะเป็นเอาเอาแต่อีไหมตกลงมันเรียกว่าเอาแต่อีหรือเอาแต่นะ น่าจะเป็นเอาแต่เนาะ ภาคภาคหนึ่งอะโอ้แมรี่รีดหัวแรไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน รวมๆกันไว้ โอ้เชี่ยไว้ที่สามมึงให้สี่ก๊อปปี้เลยวะ ฮะ โอ้ Animus The Animus แล้วก็เป็น เอ่อ เป็น land Abstergo Entertainment ช่างมันเชี่ยมันให้คริสตัลมาสามใบแล้วครับนั่นถ้าเปิดมาอีกใบหนึ่งเป็นคริสตัลสักใบหนึ่งก็สี่ก๊อปปี้เอาไปกูเล่นกับใครก่อน ชุดของอัลแตมั้ง หรือชุดของ เอ ซี โอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Asia Escape Valhalla Reunion ทิ้งสองใบจวด Arno Dorian Human Assassin ตัวอะไรอะ Unity เหรอ อันนี้ผมไม่รู้จักนะเฮ้ยของดี Recon Reconnaissance เหรอ อู้สวอมสวอมนี่ผมไม่รู้ของภาคไหนนะ The Animus Animus อุ้ย Yonia Stormhammer คอนทออุ้ย Cover of Darkness Extend Art Foil สวยมาก อันนี้เป็น Caduceus Staff of Hermes เป็นเป็นไม้เท้าของเทพ Hermes เนาะ เป็นงูสองตัวมีปีก มีงูสองตัวขดกันแล้วก็มีปีก อ่า เอาไว้ตรงนี้ Cover of the Darkness Foil แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้คือเอาแต่ไม่ใช่เอาแต่เป็น เอส ซี โอ เนาะ ยังไม่ได้เลย ตอนนี้ อุ้ย Atwell Breaker of Chain อันนี้ตัวในภาค Black Flag นะ เพราะว่ามันมี Pirate อยู่ ถึงจะไม่รู้จักก็เลยอู้เฉาจุน สวอมไอ้นี้น่าจะเป็นภาค Syndicate อะโอ้โคตรสวย แบบเป็นอังกฤษสมัยยุคยุคนั้นแหละยุคแบบ วิทยาศาสตร์ไอไอน้ำอะไอยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมไหมก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจปุ๊บเป็นบาซิมไอ้นี่ไอตัวภาคล่าสุดเนี่ย ก่อนที่จะไม่ใช่ไอภาคญี่ปุ่นอะจำชื่อไม่ได้เหมือน บาซิมโอ้ยเฮียสามใบอีกแล้วสามใบเหมือนกันแล้ว โชนรีเบคก้าเอเจนต์อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในภาคหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ โอ้ Assassin ไอ้เหี้ย เศร้าอ่ะ เริ่มเครียดละ แอนิมุสสามใบบ้าหรือเปล่า Bleeding Effect Hunter Bow อู้อันนี้จากภาควาฮาร่า Escape Detection เฉาจุน Alexios Demos of Cosmos เท่ดี Forest อู้คอนโยเนีย We must be done แล้วก็บาซิมแบบ Extend Foil อู้ ไม่รู้ใส่ไปมั่วๆละ Staff of Eden Wall Key Ed Foil คือเข้าใจแล้วว่าการ์ดในชุด ชุดของ Assassin's Creed มันมีอยู่ร้อยกว่าแบบเอง แต่ว่ามันก็เกินไปนะ แบบให้มาใบหนึ่งหลาย copy มากเลย Tower of Viewpoint คือที่จริงถ้ามันออก Commander แบบ Commander Tower แบบ art สวยๆมา ผมก็จะไม่โกรธเลยนะ แต่แบบเขาไม่ให้มาดิ เฉาจุน อาโนโดเรียน Forest โอ้ Rest in Peace การ์ดที่ผมเกลียดที่สุด รีแล้วรีอีกรีอยู่นั่นแล้วไอใน Big Score ก็เป็น mythic ด้วยนะ แล้วแบบ เอามาทำไม อู้ Black Market Connection โอ้โห Black Market Foil เฮ้ย Sword of Fear and Famine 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 สักอย่างแหละแต่ว่าก็เอ็ดฟอยสวยอยู่ เชียแม่ง Black Black Market สองใบ จาน ถึงจะดูว่าได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ของที่อยากได้เลยนะ Alexios เอส อ่า Mortify โอ้ อุ้ย Land Island สวยมากเลยนะ เป็นน่าจะเป็นภาคของไอ้นี่ น่าจะเป็นภาคของ Odyssey น่าจะเป็น Odyssey เพราะว่ามันเป็นทีมกรีกนะเป็นโพไซดอน แล้วก็แบบข้างหลังเป็นเป็นวิหารแบบ สไตล์กรีกอะ โอ้ Coven of Cover of Darkness ใบที่สอง Abstergo อ่ะไปตรงนี้แล้วเฮ้ยเฮีย Sword of Fear and Famine Full Art Foil อย่างสวย เอล่าฮัสซาน เออเออผมได้ดาบเขียวดำสองใบอะนะ ในกล่องเดียวอะนะ ช่างมันเถอะไปต่อยาวๆ เปิดเรื่อยๆละ ลีเดียเฟร เอส ซี โอ แต่ไม่ใช่ร่างที่อยากได้ ลีเดียเฟร ใส่ไว้แล้ว อันนี้ อุ้ยเจคอบนี่ไงตัวที่เป็นคู่หัวไอเนี่ยลีเดีย ชอบนะผมเป็นภาคที่ผมเล่นเยอะที่สุดละ Syndicate เพราะว่าแบบชอบทีมทีมโลกมัน เฮียมึง what the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย แจ็คดอน โอ้ Excalibur แจ็คดอนเอามาไว้ตรงตรงนี้ตรงนี้ Excalibur เดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> Excalibur Crossbow Parisi Hook Hook Blade Che Comac อันนี้น่าจะเป็นของ Unity นะไอตัวนี้ไม่ใช่ Assassin Bleeding Effect Swamp อู้ Temporal Tree Pass Del Take Extra Turn After อันนี้เอาอันนี้ใส่ไว้นี่ Conspiracy อันนี้เฉยๆนะ จบแล้วเหรออู้เอเวอรีน กับนกนกฟูวานฟอย H กูขอละนะถ้า mythic จะออกน้อยขนาดนี้ mythic ไม่ออกเลยเอ้ยออกดาบไอ้นั่นอะมาสองใบกับไอ้ Staff of อะไรสักอย่าง of Creation อะ แอป อาร์บัสเมีย Helmet Lock อู้ Fatal Push Fatal Push <laughs> จากที่เคยถีบคนในภาคแรกก็เป็นอีกเวอร์ชันเนาะ อาร์บัสเมีย Tower of Viewpoint โอ้ โหเชี่ยสวยมาก Full Heartland เออใส่ไว้นี้ บาเยกอ่าเป็นพระเอกในภาคไอ Origin นะ แร่โอ้โหเหี้ย Rest in Peace ไอสัตว์ ไม่ หมดคำจะพูด ไม่รู้ โอ้ Royal Assassin แล้วก็ไป ดูคุณดูคุณดูสิ เฮีย Royal Assassin เวอร์ชัน reprint ซึ่งผมมีแบบใบธรรมดาแล้วอ่ะอุตส่าห์ไปซื้อมาด้วยนะ นี่เที่ยวน้ำตาจะไหลวะ เหลือสองซองแล้ว เอส ซี โอ ไม่ออกถามจริงกูถามจริง เชคอแม็ก พาราโซอาเชอร์โปรพากันดานี่ของใช้เนาะอเล็กซิโอส เหมือนเจสเลยรู้ป่ะใบเนี้ยเหมือนเจสเลย เชคอแม็กสวอม โอ้เฮีย มึงให้กูสี่ก๊อปปี้เลยเปล่าไอ้สัตว์ดาบเขียวดำสามใบ เฮียมึงอีกแล้ว กูได้มึงสามใบแล้ว โอ้โห โอ้โห กูหมดหวังแล้วสินะ ไอ้เหี้ยถามจริง เฮ้ยผมจะไม่ได้ใบที่ผมอยากได้จริงเหรอไอ้เหี้ย The Animus กูไม่สนละกูดูละไอ้เหี้ยใบยิก เฮ้ยคุณผมไม่ได้จริงด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กู ไอ้เหี้ยสีก๊อปปี้กูด่ามึงใช่ไหมกูด่าโอ้โหคุณดู โอเคผมพูดเลยผมเซ็งเซ็งมาก เซ็งแบบเซ็งจัดๆเซ็งอะไรขนาดนี้ ไม่ออกใบที่อยากได้คือต้องไปซื้อนอกอยู่ดีไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ออกเลย mythic มาดู mythic นะ mythic ออกกี่ใบ mythic ออกหนึ่งใบ ออกสองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบหกใบหกใบเท่านั้นเองเกินไปปะ โอเคผมเอาลาไปแค่นี้ผมหงุดหงิด <laughs> สวัสดีครับ